วันนี้จะขอเล่าถึง เจ็ด ตำแหน่งสำคัญของผู้กำกับดูแลราชการฝ่ายในทั้ง เจ็ด แผนก มีหน้าที่จัดการดูแลงานและความเป็นอยู่ของฝ่ายในให้เรียบร้อย ซึ่งตำแหน่งเหล่านี้เคยมีมาแต่ก่อนเก่า แต่จะขอยกในช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ห้ามาเล่าไว้ โดยมีข้อมูลบันทึกไว้อย่างชัดเจน ซึ่งในปัจจุบันบางตำแหน่งยังคงมีอยู่ และบางตำแหน่งก็ได้สูญหายไปตามกาลเวลา เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ KANALab ช่องประวัติศาสตร์ เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ สวัสดีครับ รายละเอียดทั้งเจ็ดตำแหน่งนั้น อยู่ในบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล ดังนี้ ตำแหน่งที่หนึ่ง อธิบดีพระราชวังฝ่ายใน มีหน้าที่ดูแลกิจการทั่วไปของฝ่ายในต่างพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชาววังออกพระนาม พระองค์ผู้ทรงกำกับราชการในหน้าที่นี้ว่าเสด็จอธิบดี เช่น กรมหลวงทิพรัตน์กิริกุลินี สอง ตำแหน่งผู้รักษากุญแจพระราชฐานชั้นในทั้งหมด มักเป็นเหล่าพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่แห่งราชสกุล เช่น กรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์ สาม ตำแหน่งท้าวทรงกันดาร เป็นผู้มีหน้าที่ดูแลท้องพระคลังของฝ่ายใน ทั้งเครื่องอุปโภค พัสดุภัณฑ์ เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ที่มีมูลค่าราคาสูง โดยมีเจ้าจอมมารดาหุ่น เป็นท้าวทรงกันดาร เป็นพนักงานผู้กำกับดูแล สี่ ตำแหน่งท้าววรจันทร์ เช่นเจ้าจอมมารดาวาด เป็นผู้ดูแลความเป็นอยู่ของเหล่าเจ้าจอม และข้าบาทปริจาริกา แห่งองค์พระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ให้มีความสงบเรียบร้อย อยู่เย็นเป็นสุข ห้า ตำแหน่งผู้ดูแล กำกับพนักงานเครื่องต้นโภชนาการ เครื่องเสวยข้าวหวานทั้งปวง โดยพระองค์ผู้ทรงกำกับดูแลคือ พระวิมาดาเธอ กรมพระสุทธาสินีนาถ ปิยมหาราชปดิวรัตดา ในรัชกาลที่ห้า หก ตำแหน่งผู้เกณฑ์ดอกไม้เข้าร่วมในงานพระราชพิธี คือกรมหลวงสมรรัตนสิริเชษฐ์ พระองค์ทรงทำหน้าที่แบ่งงานในการประดิษฐ์ประดอยร้อยดอกไม้ต่างๆ เพื่อจะใช้ในงานพระราชพิธี โดยแบ่งงานเหล่านั้นไปตามพระตำหนักต่างๆ แล้วนำดอกไม้นั้นมาใช้ในงานเพื่อสนองพระเดชพระคุณ ตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งที่เจ็ด ผู้มีหน้าที่จัดพระแท่นทรงบูชา และพระแท่นนมัสการ นับว่าเป็นแผนกใหญ่ของพระราชฐานชั้นใน เคยมีกรมหลวงวรเสสุดา และต่อมามีสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมามรสี พระอัครราชเทวี ทรงคอยกำกับดูแล มีหน้าที่จัดพระแท่นทรงบูชา พระแท่นนมัสการ จัดดอกไม้ร้อยดอกไม้ ดูแลธูปเทียนของพระแท่นทรงบูชา และพระแท่นนมัสการ เพื่อให้พร้อมใช้ในงานพระราชพิธีต่างๆ ให้สมพระเกียรติยศ เราจบครบความแล้ว หากเพื่อนๆมีข้อมูลใดอยากจะแลกเปลี่ยน อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ